สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการเล่นว่าวกับน้องชายนะครับ
ครับ นี่ว่าวอะไรเอ่ย นี่ว่าว
ว้าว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 
ว่าวว่าวนกเหยี่ยวครับ
นกเจียวเนาะ
ครับ
อ่าเริ่มขั้นแรกทำอะไรบ้างลูก
ก็ทำให้เชือกมัน
อ่าก็
อันนี้ก่อน
ไปยาวๆเลย
ไม่ต้องยาวมาก
ก็ตึงเชือกก่อนครับ ขั้นแรกอ่าต้องมีคนปล่อยหนึ่งคน
ปล่อยเชือกก่อนครับ ต้องปล่อยเชือกแล้วก็หนึ่งคนจับ
ครับแล้วก็ปล่อย ฮะ
ปล่อยไม่ต้องยาวมากครับ
ครับ ปล่อยไม่ต้องยาวมากครับผม
แล้วเอาขึ้นแล้วค่อยปล่อยยาวๆ
ครับสำหรับนี้ก็น้องเป็นคนจับครับผม
จับตะปาด
ฮะ ครับ จับตรงกลางนะครับ แล้วก็ปล่อยเชือกไปครับ เนี่ยครับ
ประมาณนี้ได้แล้ว
อ่า หนึ่งสองส่งสัญญาณแล้วก็ปล่อยแล้วก็วิ่งครับผมนี่ฮะ ก็ให้ว่าวติดลมครับ
คนนี้ฮักคอรอน ไม่ใช่สั้นนะยาย ไอ้เตย
ครับหลังจากว่าวเขาติดลมแล้วครับผม เขาก็สิปล่อยเสือกยาวๆ ให้เขาขึ้นไปครับผมนี่ครับเขาก็สิเล่นลมครับผม กะส่วนเสือกกะ เขาก็สิมัด กับกิ่งไม้ครับ กะเล่นลมอยู่ครับผมเนี่ย กิ่งไม้ก็สิอยู่จุดนู่นเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเบิ่งครับผมเนี่ยเนี่ยครับเสือกมัน ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ครับเขาก็ดึงจังสี่ครับ อันนี้ผูกใส่ ต้นกะเพราครับ เนี่ยเบิ่ง เขาก็ดึงแห้งอยู่เด้ อ่ะเนี่ยผมไล่ตามเสือกไป ครับเนี่ย คุณครับคุณ ฮะ ร่มนี่ก็อยู่สูงครับผมถ้า วาวเฮาขึ้นบ่สูงนี่เขาบ่ติดลมครับเขาสิ ตกลงฮะ เขาต้องสังเกตจากไอ้ ใบไม้ครับ ฮะสังเกตเบิ่ง เนี่ยว่าใบไม้เนี่ยจะมี ร่มอยู่ปลายพุ่นล่ะครับผมพุ่น ขึ้นไปสูงๆพุ่นจึงมีร่มครับผม นี่ครับ ก็เล่นม่วนอยู่ครับ นี่แหละชีวิตของคนอีสานเราครับผม บรรยากาศนี่ก็สิเป็นบรรยากาศตอนแรกฮะ เนี่ย เป็นบรรยากาศสบายๆครับ ลมหนาวกำลังมาครับผมกำลังเย็นสบายครับผม ทั้งพุ่นก็สิเป็นว่าว ครับผม ติดลมอยู่ พุ่นนะขึ้นอยู่ทั้งเทิงเห็นแต่เงาครับผม หาอยู่หากินก็ง่ายครับ อันนี้ก็กำลังสิไปหาไส้หนูครับผม เนี่ยอีสานบ้านเฮานี่ กินง่ายอยู่ง่ายครับผม บรรยากาศก็น่าอยู่ ฮะ นี่แหละ พ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ต้องต้องภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนอีสานครับผม อย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจเด้อ ฮะ ความสุข สิหาหม้องใดได้ เฮามีพื้นที่เล่นบักกว้าง ฮะ ข้าวก็มีกิน แม่นบ่เฮ็ดงานก็บ่อดตายครับ หาอยู่หากินแบบง่ายๆครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ฮะ กำลังสิดัก หนูในนาได้ เข้าหน้าหนาวแล้วหนูกำลังมันเลย หนูลงไป ในป่าเขานี่ กินข้าวแล้วหนูเขาสิมันครับผม ถ้าไปขายโลละ แปดสิบพุ่นแล้ว ฮะ ข้าวบางส่วนก็ได้เกี่ยวออกแล้วครับ เป็นข้าวเหนียวดอครับ คนอีสานบ้านเฮานี่สิกินข้าวเหนียวครับผม เว้นแต่ว่าอีสานใต้นี่เขาสิกินข้าวเจ้าข้าวหอมมะลิ ครับ และผมก็ได้นำบรรยากาศ ของตอนแลง ในการพาเล่นว่าวครับผม ก็ให้ พ่อแม่พี่น้องได้ชมและก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ